สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เมย์อยากจะมา Review หนึ่งบริการใหม่ของกรมสรรพากรค่ะ ชื่อบริการว่า My Tax Account นะคะ เมย์แอบเข้าไปลองใช้มาละ เมย์ว่ามันดีมากเลยตัวเนี้ย ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้แบบทุกๆคนฟัง บริการตัวเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรเนาะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเข้าไปแล้วอะค่ะ จะเห็นบริการ My Tax Account ตรวจสอบค่าลดหย่อน พอทุกคนเข้าไปอะค่ะ สิ่งแรกที่จะเจอเลยเนี่ย เขาจะให้เราล็อกอินนะคะ เข้าใช้ระบบ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราใช้ตัวล็อกอินของการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งตัวนี้เมย์อาจจะบอกนิดนึงว่าบริการตัวนี้พิเศษมากสำหรับบุคคลธรรมดา เหมือนเขาจะช่วยให้การยื่นแบบของบุคคลธรรมดาง่ายขึ้น ตรงนี้มันอาจจะยังไม่รองรับของพวกบริษัทนะคะ แต่ถ้าเป็นคนทำงานฟรีแลนซ์หรือแบบแม่ค้าขายของออนไลน์ข้าราชการเนี่ยคือเข้ามาใช้งานบริการนี้ได้เลย เขาก็จะบอกเนาะว่าให้เราระบุอะไรบ้าง มีใส่เลเซอร์ ไอ ดี หลังบัตรประชาชน เราแค่เอาบัตรประชาชนเราขึ้นมาเนาะ พลิกไปด้านหลัง ก็จะมีบอกวิธีให้กรอก พอระบุเสร็จปุ๊บ เขามีการให้เราเหมือนยืนยันตัวตนเพิ่มอีกหนึ่ง step หนึ่งอะค่ะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือสำหรับการทำ one time password เดี๋ยวเมย์ขอลองใส่ พอเมย์ใส่เสร็จปุ๊บ กดขอรหัส โอ ที พี อ่ามันก็จะมี เอส เอ็ม เอส อะค่ะ เหมือนเป็น โอ ที พี ส่งเข้ามาในมือถือ เขียนว่าเป็น โอ ที พี อะไรเพื่อใช้งานระบบกรมสรรพากรนะคะ เดี๋ยวนะเมย์เอาไปกรอกก่อน พอเมย์เอามาระบุแล้วเนี่ยอ่าเมย์ก็จะเข้ามาเจอกับหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ เมย์เข้าใจแล้วแหละ ที่เขาเพิ่มเอ่อการยืนยันตัวตนตรงนี้เข้ามา เพื่อจะคุ้มครองข้อมูลของพวกเรา เพราะบริการ My Tax Account ตัวเนี้ยมันมีข้อมูลค่าลดหย่อนรวมถึงข้อมูลตัวเงินเดือนสำหรับข้าราชการเนี่ยเข้ามา จะบอกว่าเมย์อ่านแล้ว แล้วมันเป็นแบบสิทธิประโยชน์สำหรับเราทุกคนมากเลยอ่ะเหมือนกรมสรรพากรช่วยเรามาก กรมสรรพากรบอกว่าเขามีเอาข้อมูลอะไรที่จะมาแสดงบนระบบนี้บ้าง เราถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลของเขาแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแนบเอกสารหลักฐานอีกต่อไป อันนี้ชอบมาก แต่ก่อนเนาะยื่นแบบทีนึงจะต้องเก็บเอกสารเอ่ยสแกนเอกสาร ยื่นทีนึงก็ต้องอัปโหลด เจ้าหน้าที่ก็โทรขอแล้วขออีก ตอนนี้คือดีมากเลย ถ้ามันดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมย์ขอกดยอมรับเลยดีกว่า พอเมย์เข้ามาหน้านี้ โอเค เมย์เจอเหมือนอารมณ์เหมือน dashboard เล็กๆอ่ะ เมย์ก็จะเห็นข้อมูลตัวเองเนาะ เหมือนข้อมูลที่เขาจัดเอาไว้ในหน้าเว็บเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ข้อมูลที่ใช้ประกอบการยื่นแบบนะคะ ตรงนี้มันจะมีบอกด้วยนะว่าสถานะการยื่นแบบปี หกสาม เมย์เป็นยังไง มีภาษีขอคืนผ่านทางไหนยื่นเมื่อวันที่เท่าไหร่ โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้เลยว่าสามารถเข้ามาเช็คได้เลยว่าปี หกสาม ตัวเองอ่ะยื่นแบบแล้วหรือยัง ข้อมูลแรกเนี่ยจะเป็นข้อมูลรายได้กับภาษีหักหน้าที่จ่าย ตัวนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการลูกจ้างทุกคนน่ะที่มีการจ่ายเงินผ่านระบบกรมบัญชีกลางอะค่ะทั่วประเทศ จะมีข้อมูลตัวนี้เข้ามาแสดง ไม่จำเป็นต้องเก็บ ห้าสิบ ทวิอีกต่อไป สุดยอดค่ะ รายการกลุ่มที่สองเนี่ยคือเบี้ยประกัน เบี้ยประกันนี่มาครบเลยค่ะ เบี้ยประกันชีวิต เบี้ยสุขภาพ เบี้ยประกันบำนาญ สุขภาพพ่อแม่ พูดง่ายๆว่าคือครบแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้คือเบี้ยประกันชีวิตดีมากเลย ชุดที่สามเนี่ยจะเป็นตัวเงินบริจาค เงินบริจาคตัวนี้ค่ะ กรมสรรพากรแยกบอกให้เราด้วยนะคะว่ามันเป็นบริจาคที่เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้หนึ่งเท่าหรือสองเท่า บริจาคที่ไหนมาครบเลย แล้วก็ตัวกลุ่มสุดท้ายเนี่ยที่เมย์เข้าไปดูเนี่ยมันจะมีข้อมูลอยู่สี่อันใหญ่ๆ มีกบข.ประกันสังคม เงินกอช แล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้าน แต่เหมือนดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้านตัวนี้ค่ะ ทางกรมเขาแจ้งไว้ว่ามันมาจากธนาคารกรุงไทยเท่านั้น แล้วก็เป็นเฉพาะกรณีกู้คนเดียวด้วย ก็คิดว่าปีนี้ก็น่าอาจจะยังได้แค่ในส่วนนี้ก่อนเนาะ แต่เมย์บอกว่าแค่นี้มันยังไม่จบถึงความปังของ My Tax Account เดี๋ยวจะกดอีกหนึ่งบริการย่อยอย่างนี้ให้ดูว่ามันแบบดีมากขนาดไหน พอเราดูข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ กดบริการยื่นภาษีภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งในตัวนี้แล้วเนี่ย สุดยอดมาก โยนข้อมูลเราทั้งหมดอะเข้าไประบบ e-filing ก็คือระบบการยื่นแบบกับกรมสรรพากร โดยที่เราไม่ต้องล็อกอินใหม่ ไม่ต้องคีย์อะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว จากรายการลดหย่อนหรือเงินเดือนที่เรามีใน My Tax Account อะค่ะ มาหมดเลย ชอบมาก ไม่จำเป็นต้องเอาเอกสารมานั่งดูนั่งกรอกนั่งคีย์อีกแล้ว เอ๊ะแต่แบบเมย์อะแอบมีเงินบริจาคที่มันไม่ใช่บริจาคผ่าน e-donation นะคะ ยังเป็นกระดาษอยู่ เมย์อยากรู้ว่าเมย์อยากจะแก้ตัวเนี้ยเพิ่มได้ไหมว่าเมย์มีมากกว่านี้ เดี๋ยวเมย์ขอลองก่อนเนาะ โอเค แก้ได้ ถ้าเกิดเราอ่ะยังยืนยันว่าเราอ่ะมีข้อมูลลดหย่อนที่มากกว่านี้อะค่ะ เราก็ยังสามารถเข้าไปแก้ได้อยู่ เนี่ย ยื่นแบบเสร็จแล้ว เป๊ะมาก ชอบ ชอบสุดๆ อ่ะ แล้วเรามาดูบริการย่อยตัวอื่นใน My Tax Account อีกนะคะ จะมีบริการตรวจสอบสถานะคืนภาษี เข้าไปเช็คได้เลยว่าแบบที่เมย์ยื่นไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว เจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีบริการนำส่งเอกสารนะคะ ตัวนี้เจ้าหน้าที่เขาจะขอข้อมูลที่ไม่มีในระบบ My Tax Account อะค่ะ ที่เราเหมือนใช้ลดหย่อนเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะอัปโหลดให้เขา เราจะได้คืนภาษีที่แบบไวๆอะไรอย่างเงี้ย เอาเงินไว้ช้อปปิ้ง อยากให้แบบทุกคนนะคะ ได้เข้าไปลองใช้บริการตัวนี้ แอบการันตีว่าทุกคนน่าจะแบบติดใจอ่ะเพราะแบบเป็นบริการ My Tax Account ที่มีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเยอะกับบริการที่ปลอดภัยเพิ่มเติมมากขึ้น อยากให้แบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยลองเข้ามาใช้บริการนี้นะคะ แล้วถ้ายังไงเนี่ยถ้าเมย์เห็นบริการอะไรที่มันน่าสนใจของกรมสรรพากรเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนึงค่ะ บ๊ายบาย